ในโลกออนไลน์เจอแต่ผู้ชายหลอกลวง หาคู่แล้วท้อ ทำยังไงต่อดีคะ วันนี้ครูจิต้ามี สามคำตอบค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ปล่อยวาง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ การหาคู่แบบปล่อยวางผลลัพธ์ โดยไม่คาดหวังจะทำให้คุณสบายใจ และเมื่อไหร่ที่คุณมีความสบายใจ คุณจะเริ่มดึงดูดคู่ของคุณเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองค่ะ ข้อที่สองนะคะ จงเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ ถ้าคุณปรารถนาที่จะมีคู่ คุณไม่อยากอยู่เป็นโสด จงมีความเชื่อว่าคุณจะได้พบคู่ของคุณค่ะ ถ้าคุณมีแรงปรารถนามากพอและมีความเชื่อ คุณก็จะได้พบเนื้อคู่คุณค่ะ จงเชื่อและศรัทธาในสิ่งที่คุณปรารถนา แล้วคุณจะได้สิ่งนั้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ จงโฟกัสที่ตัวเองเสมอค่ะ โฟกัสที่ความสุขตัวเองเสมอ และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอค่ะ อย่าโฟกัสเรื่องหาคู่เพียงอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าจะในโลกออนไลน์ หรือโลกแห่งความเป็นจริงนะคะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็ตาม สิ่งที่คุณจะต้องโฟกัสคือการมีชีวิตเป็นของตัวเอง มีความสุขอยู่กับตัวเองให้ได้ค่ะ เพราะความสุขในชีวิตหรือคำตอบในชีวิตไม่ใช่การมีคู่อย่างเดียวค่ะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะอยู่เป็นโสดยังไม่มีคู่ คุณอยู่คนเดียว คุณก็สามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเอง การที่เราจะได้พบคู่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเรา คุณภาพเราอยู่ในระดับไหน เราก็จะได้พบเนื้อคู่ในระดับเดียวกันค่ะ เราจะเป็นภาพสะท้อนคู่ของเรา เราเป็นแบบไหน เราก็จะได้พบคนแบบนั้นค่ะ เพราะเราจะได้พบคู่ของเราในแบบที่เราเป็นค่ะ เราทำตัวแบบไหน เราเป็นยังไง เราก็จะดึงดูดคู่ของเราในแบบเดียวกับเราค่ะ ในขณะที่คุณกำลังมองหาคู่แล้วคุณบอกว่าคุณท้อนะคะ อย่าลืมโฟกัสชีวิตตัวเองค่ะ หาความสุขของตัวเองให้เจอนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขนะคะ คุณจะได้พบคู่ของคุณ คนที่มีความสุขในแบบเดียวกันกับคุณค่ะ อย่าโฟกัสเรื่องหาคู่เพียงอย่างเดียวค่ะ เพราะถ้าคุณรู้จักที่จะอยู่กับตัวเองให้เป็น รู้จักที่จะมีความสุขกับตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขอยู่กับตัวเองได้นะคะ เมื่อนั้นคุณจะได้พบคู่ของคุณ คนที่มีความสุขตรงกันกับคุณในแบบเดียวกับคุณค่ะ